จะเห็นว่ามันเป็นก้อนน้ำเงินใหญ่เลยนะครับ แล้วมันก็เกะกะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะมีวิธีนะครับ ย้ายเข้าไปไว้ข้างในให้มันสวย พอดีมันก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกัน เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ มันก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมสวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับ พบกันอีกแล้วครับ CHANGOK TOUR ONLINE วันนี้ CHANGOK DIY ครับ วันนี้แอดมินจะพาทุกท่านมาปรับเปลี่ยนนิดหน่อย เนื่องจากว่ามันมีดราม่านิดหน่อยนะครับ จากผู้รู้ทั้งหลาย ซึ่งไอ้จุดนี้เนี่ยผมก็เคยโดนมาแล้วสมัยพาทุกท่านทำกล่อง balance ไฟใส่ในห้องโดยสาร บอกว่ามันจะระเบิดมั่งละ มันจะร้อนมั่งละ อะไรมั่งละ ก็ใส่กันมาเป็น สิบ ปีก็ไม่มีอะไร ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้กล่อง balance ไฟหรืออะไรต่างๆ พวกนี้มันอยู่ในรถใหญ่ ๆ เป็นรถยุโรปนะครับ เป็นรถที่เขามีกล่อง balance ไฟมีระบบไฟเยอะๆเนี่ยอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยไม่มีปัญหา แต่สำหรับตัวนี้เนี่ย เดิมนะครับย้อนทำความเข้าใจในกล่อง ซุปเปอร์คาปาซิเตอร์นะครับก็คือตัวนี้ไม่ใช่กล่องนะเป็นซุปเปอร์คาปาซิเตอร์เนี่ย เดิมมันมีราคาสูงมากถ้าเป็นของแท้นะครับ มันว่ากันที่ สองหมื่น กว่า แต่ตอนนี้ไอ้ที่เห็นอยู่ทุกวันนี้มันเป็นมือสองนะครับ แต่มือสองมันก็คล้ายๆกับกล่อง balance ไฟของญี่ปุ่นมือสองเนี่ยที่มัน มีอายุการใช้งานที่ยาวนานและยังใช้ดีอยู่ยังใช้ได้เป็น ห้า ปี สิบ ปีเลยแหละ จนกว่าท่านจะเบื่อจนกว่ามันจะคายประจุแบบ ไม่เป็นที่ต้องการของเรา ซึ่งขนาดมันเป็นมือสองเนี่ยมันยังว่ากันที่ สองพัน up up ขึ้นไปนะครับ ถ้าเราเอาโวลต์มิเตอร์มาวัดโวลต์ ดี ซี นะครับมาวัดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะอยู่ที่ สิบสอง ถ้า สิบสองนี่คือแบตเริ่มอ่าประจุเริ่มอ่อนแล้วครับ ก็ชาร์จชาร์จแป๊บเดียว การชาร์จนะครับ ถ้าเป็น switching ร้อยแอมป์ก็เสียบตรงหรือร้อยแอมป์ขึ้นเสียบตรงเข้าไปเลย ถ้าต่ำกว่านั้นแนะนำให้ผ่านโหลด เช่น หลอดไฟนะครับ หลอดไฟที่เป็นขดลวดนะ ต่อหลอดไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ หรือ resistor ชาร์จเข้าไปสักประมาณครึ่งนาทีพอแล้วครับนะฮะก็จะวัดปุ๊บมันจะขึ้น สิบสี่ โวลต์ แล้วถ้าวัดค่า ซี ซี เอ ก็จะเต็มแป๊บเดียวนะครับ มันไม่ได้ชาร์จแบบแบตเตอรี่ ตัวนี้มันทำหน้าที่ตามที่บอกนะ สามารถเป็น jump start ได้ แล้วก็เป็นตัวเก็บและคายประจุสำหรับใส่เครื่องเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น power amp class D class ไม่ว่าจะเป็น เอ บี ใช้ สี่ channel ทั่วไป หรือ class D เอาซัดเบส สิบห้า นิ้วขึ้นเนี่ยนะครับ สบายๆ แล้วก็ผมใช้เนี่ยติดใจนะครับ เพราะว่ามันสมรรถนะมันเนี่ย มีมากกว่ากล่อง balance ไฟ แต่ว่ามันไม่สวยเท่าเพราะว่ามันใหญ่นะครับ บางท่านก็เลยสะดวกที่จะเป็นกล่อง balance ไฟมากกว่านะเรื่องกับตามที่ ตามที่กล่าวไว้ตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ ที่ว่ามันมี กระแส ว่าเออเอา มันทนความร้อนไม่ได้มั่งละมันนู่นนี่มั่งละแต่จริงๆในสเปคของมันนะครับก็คืออในคู่มือนะครับที่ให้มาถ้าเป็นตัวของแท้นะเน้นย้ำของแท้เนี่ย จะอยู่ที่ลบสามสิบบวก อ่าห้าสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งในห้องโดยสารเนี่ยสบายๆ ท่านไม่ได้เอาไปจี้โดนเครื่องยนต์เครื่องอะไรนะครับ บริเวณภายในห้องโดยสารจะอยู่ราวๆ สี่สิบ ถึง ห้าสิบ องศาอยู่แล้ว แต่ว่าโอเคละ ขี้เกียจรำคาญ บางท่านก็อยากจะอยากจะถนอมให้มันอายุยืนยาวมากมายก็สามารถย้ายเข้าไปไว้ในห้องโดยสารได้นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านทำย้ายเข้าไปห้องโดยสารสิ่งที่จะต้องเพิ่มขึ้นมานะครับ สายไฟประมาณ สามเมตรครึ่งคู่บวกลบนะครับ ก็เอามาใส่แล้วก็ ใช้ขั้วนะครับ ตรงนี้จะสำคัญละใช้ขั้วที่เป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ เป็นทองแดงแท้ซึ่งขั้วตัวนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญเลยถ้าสายยาว ถ้าสายสั้นๆไม่ได้มีปัญหานะครับ จะเอาขั้วแบบบางๆก็ได้ หรือขั้วยังไงก็ได้ขอให้มันใส่ขั้วแบตเตอรี่บวกลบได้ เทคนิคนะครับในการเดินสายไกลเพื่อทำยังไงเพื่อให้โวลต์ไม่ไม่ให้แรงดันตกนะครับโวลต์ ดี ซี ตก หรือไม่ให้กระแสหรือแอมป์ตก ไม่ให้ค่า ซี ซี เอ ที่จะฉุดกระชากไดสตาร์ทตกเนี่ยทำยังไงก็คือสำคัญเลยคือขั้วเดิมทีเนี่ยนะครับถ้าเป็นต่อแบบสั้นๆ จะใช้ขั้วแบบ ผมใช้แค่ห้าสิบแอมป์เองนะครับสำหรับตัวนี้ถ้ามันอยู่ใกล้ๆเนี่ยเหลือๆแต่ถ้ามันอยู่ไกลๆต้องใช้ขั้วนะครับหรือเขาเรียกว่าหางปลาเนี่ยแบบดีนะครับอาจจะตัวละยี่สิบบาทหรือห้าสิบบาทเลยทีเดียวตัวนี้สำคัญมากๆนะครับท่านจะเป็น สิบแปด เค หรือกี่ เค ก็แล้วแต่แต่ผมใช้แค่ทองแดงแท้พอนะครับก็อันนี้คือสำคัญเพราะว่าเราไม่ได้ใช้รายละเอียดเหมือนเครื่องเสียงที่จะต้องแบบลดน้อยหรือเสียงรบกวนที่จะต้องใช้แบบอ่า สิบแปด เค อะไรที่ดีกว่านี้นะครับอันนี้ถ้าใช้แบบแค่เก็บและจ่ายประจุเนี่ยขอให้เป็นทองแดงแท้และใช้แบบดีก็แล้วกันสองก็คืออ่าใช้สายไฟนะครับผมใช้แค่อ่าสิบหกนะครับสิบหกมิลลิเมตรอ่าเหลือๆแล้วบวกลบเดินคู่ไปนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเก็บไว้ใต้เบาะหรือเก็บอะไรตรงไหนก็แล้วแต่ในห้องโดยสารนะครับถามว่าถ้าจะเอาไว้ในห้องเครื่องได้ไหมมันก็ได้ปกติแหละครับแต่ว่าโอเคหนึ่งเพื่อความสบายใจสองเพื่อยืดยืดอายุการใช้งานของมันนะครับเพราะว่าอ่าไม่ให้มันร้อนเกินไปสามหลักๆเลยที่อ่าเปลี่ยนหรือพาขยับเข้าไปก็คือความสวยงามมันใหญ่มากแล้วก็ห้องเครื่องสวยๆเนี่ยเห็นไอ้เจ้าน้ำเงินเนี่ยเด่นมาเลยนะครับเราก็สามารถเอาไปเก็บไว้ใต้เบาะหรือเก็บไว้จุดใดจุดหนึ่งในห้องโดยสารได้นะเราออกแล้วก็เดินสายไฟสายไฟที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นบวกลบขอให้เป็นบวกลบเดินไปตรงๆนะครับไม่ไปเอาลบ ที่ห้องโดยสารนะครับเอาไปตรงๆจากบวกจากลบที่แบตเตอรี่เลยนะครับ จะทำให้การ เก็บและขายประจุทำได้เร็ว นะครับมันอาจจะ drop กว่าอยู่ใกล้ๆแบตเตอรี่ลงไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยค่า ซี ซี เอ มันเยอะแยะแล้วก็เปรียบเทียบกับการยืดอายุการใช้งานของมันก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าราคาค่อนข้างแพงทีเดียว สองพัน กว่านะครับของแอดที่ขายอยู่ทั่วไปพันกว่าอะไรกว่าก็ขอให้ท่านเลือกตามที่ ท่าน เขาเรียกอะไรนะ ท่านสนใจแล้วกันนะฮะระวังขั้วบวกขั้วลบบัญชนกันด้วยนะครับเพราะว่า ก็กระแสเยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> ตุ้มเหมือนกันนะ นะครับแล้วก็ถอดขั้วบวกเอามันออกไประวังขั้วบวกขั้วลบของคาปาชนกันนะครับ เพราะว่าเราต่อสายยาว อ่าโอเค พอออกมาเสร็จควรจะพันไว้เลยขั้วบวกนะครับ นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตว่าขั้วบวกนะครับก็เรียบร้อยอย่าลืมพันไว้นะ ถ้ามันชนกันเมื่อไหร่ก็เป็นการคายประจุก็ตุ้มนะครับแต่ว่าไม่พังท่านจะตกใจแล้วต้องไปชาร์จใหม่นะครับ ประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราจะถอดอันนี้ไปแล้วก็จะย้ายไปไว้ในห้องโดยสารใต้เบาะแต่ถามว่ามันร้อนมันอะไรไหมไม่นะครับใช้ได้ตามปกติเลย ใช้แบบเครื่องชาร์จแบบถูกๆนะครับที่ขายอยู่ สามสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย พันกว่าอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ที่ไม่ใช่ switching ที่เป็นร้อยกว่าแอมป์นะให้ต่อผ่านโหลดผ่าน resistor นะครับ แต่ถ้า ท่านเป็น switching เป็นร้อยแอมป์เสียบตรงได้เลยสบายๆก็ชาร์จประมาณครึ่งนาทีนะครับหรือถ้ามีเครื่องวัดก็วัดได้ครบสิบสี่โวลต์ก็พอแล้วครับเต็มแล้วแป๊บเดียวไม่ได้นั่งชาร์จกันทั้งวันเหมือนแบตเตอรี่นะครับ นี่ถ้าจะเอาไปเป็น jump start ก็อย่างนี้ได้เลยนะครับเอาไปแตะขั้วบวกขั้วลบแล้วก็สตาร์ทได้เลย นี่เราจะเอาสายเอาจะเอาสายไฟนะครับชุดที่เราทำไว้แล้วนะของแอดก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าสิบหกมิลลิเมตรนะครับทองแดงแท้ นะผมก็จะมีสาย winch นะครับแล้วก็มีวอลสองตัวแล้วก็มีกล่อง ไฟ control เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็จะจะมีเพิ่มก็คือกล่องขาปลาที่เพิ่งต่อ นะ ก็จะมีเยอะหน่อย ครับเดินมา ในกลุ่มนะครับเก็บเนียนๆมองไม่ออกแล้วก็มาโผล่ให้สีแดง สีดำให้เห็นนิดหน่อยตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปช่องเดิมนะงงว่าเออเอาเข้าตรงไหนตรงนี้นะครับ ประมาณนี้อ่าครับแล้วก็มาโผล่ตรงนี้นะแล้วเราก็จะเอาเข้ามุมนี้นะครับมุมสายยางตรงนี้นะ นะครับ เดี๋ยวค่อยเดินหลบเดี๋ยวก็เก็บเข้ามาตามซอกนี้นะครับแล้วก็ดึงฝากาบตัวนี้ดึงขึ้นตรงๆครับ ฝาข้างเนี่ยนะครับธรณีประตู ครับอันนี้ก็นะเอาเข้าร่องนี้นะครับเดินลงมาเลย สบายสบาย อ่าแล้วก็เอามาโผล่ใต้นี้เลยนะครับอันนี้ขั้วลบ อันนั้นขั้วบวกก็ต้องหุ้มให้ดีนะ ด้านในเรานะเก็บเรียบร้อยนะครับ นี่ขั้วลบไม่มีปัญหาขั้วบวกก็พันให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะนะครับ ขั้วบวกสำคัญก็พันให้เรียบร้อย แล้วก็เข้านี่นะครับทะลุออกไป นะแล้วก็ปิด ธรณีประตูง่ายๆครับ นี่ฮะ กดลงไป อ่าเสร็จเรียบร้อย แก้ว นะครับแล้วก็ไปใส่ขั้วบวกด้านนอก คราวนี้เรามา test กันนะครับตอนนี้จะเห็นว่าแอดมินย้าย capacitor นะครับ เข้าไปไว้ด้านในแล้วอันนี้ก็คือสายลบที่เดินไว้นะครับอันนี้คืออ่าสายบวกนะครับที่เดินไว้แล้วก็เดินตีคู่ไปก็คือตัวนี้นะครับไปเข้านู่น นู่นนะครับ แล้วคราวนี้มาดูค่า ซี ซี เอ ระหว่างใช้งานนะครับสวยเลยทีเดียว นะครับนี่เพิ่งสตาร์ทไว้แป๊บหนึ่งนะแปดหนึ่งห้าแบตเตอรี่ไฟสีเขียวขึ้นก็แสดงว่าตอนสตาร์ทเครื่องอยู่อันนี้เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะแตกต่างจากที่มันตั้งอยู่ข้างๆแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับ นะเรามาดูกันนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้อ่าใส่เข้าไปนะครับ ถ้าดับเครื่องใหม่ๆจะขึ้นไปสามกว่าเลยนะ อันนี้ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งอ่าค่าความต้านทานก็จะลดลงมาสองกว่าค่าความต้านทานลดลงมา ซี ซี เอ ก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับอันนี้คือความต่างของการอยู่ไกลนะ นะครับถ้าอยู่ใกล้นี่ก็ซัดเต็มเป็น สองสาม เท่าของกล่อง balance ไฟนะครับ อันนี้ก็ เดินสายไกลไปเก็บไว้ไกลนะครับก็จะดีกว่ากล่อง balance ไฟสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย